สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการหาอีเมลจาก Facebook นะครับ คือหาอีเมลที่เราใช้ในล็อกอินเข้าไปใน Facebook บางคนนะครับ ที่ใช้ Facebook มานานมากนะครับ ก็มันล็อกอินอัตโนมัติอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้ตัวอีเมลมากนักนะครับ วิธีการ search หานะครับ ก็คือกดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Facebook นะครับแล้วให้กดไปที่เพิ่มเติมด้านล่างขวามือนะครับพอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดจะมีคำว่าการตั้งค่าอยู่นะครับ ที่เป็นฟันเฟือง กดไปครั้งหนึ่งนะครับเขาจะให้เลือก 3 ตัวกันครับให้เราเลือกไปที่การตั้งค่าบัญชีผู้ใช้นะครับพอกดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าได้หลายรูปแบบหลายส่วนเลยนะครับ สิ่งที่เราอยากจะทำกันก็คือคำว่าทั่วไปนะครับ กดอันทั่วไปอันบนสุดเลยเสร็จแล้วครับมันจะมีการบอกนะครับว่าชื่อคุณชื่ออะไรนะครับอีเมลอะไรอีเมลตัวนี้นะครับตัวที่2เนี่ยจดไว้เลยนะครับจดไว้เลยนะครับอันนี้คืออีเมลของคุณที่ใช้ในการล็อกอิน Facebook นะครับส่วนรหัสผ่านนะครับใครจำได้ก็ดีไปนะครับใครที่จำไม่ได้ครับวิธีการทำนะครับ reset password ทำอย่างไรนะครับให้กดที่รหัสผ่านข้างล่างนี้นะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่าน แต่แน่นอนละครับเขาให้ใส่รหัสผ่านปัจจุบันและรหัสผ่านใหม่ เราจะไม่ได้ว่ารหัสผ่านปัจจุบันคืออะไรทั้งนั้นเรากดมาคำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ด้านซ้ายมือข้างล่างนะครับกดเข้ามานะครับเขาจะให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาจะมีการส่งอีเมลไปหาอีเมลของเรานะครับ เพื่อให้เราตั้งค่าแล้วก็ reset password นะครับ ให้กดดำเนินการต่อนะครับ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าโปรดตรวจสอบข้อความในอีเมลของคุณโดยใช้รหัสผ่าน รหัสของคุณเป็นตัวเลข 6 หลักนะครับ ให้เราไปเปิดอีเมลนะครับ ใครที่คล่องใช้คอมเปิดอีเมลนะครับ ใช้คอมไปนะครับสำหรับคนที่อยากจะใช้มือถือนะครับ ก็สามารถใช้แอปของ Google ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอีเมลทั่วไป Safari อย่างนี้ก็ได้นะครับพอเราล็อกอินเข้ามาในหน้า Gmail ของผมเป็น Gmail นะครับ แต่ว่าสำหรับทุกท่าน สมมติว่าเป็น Hotmail ก็ต้องเข้าของ Hotmail นั่นเอง กดเข้ามานะครับ เราต้องหาอีเมลจาก Facebook นะครับผมรู้สึกว่ามันจะอยู่เข้าไปในห้องโซเชียลนะครับนี่ครับ สังเกตเห็นไหมครับว่า Facebook นะครับมีคนขอรหัสผ่านใหม่โดยใช้บัญชีของ Facebook ของคุณนะครับ ให้กดคลิกเข้าไปดูเลยนะครับ อ่านดูพออ่านดูนะครับเขาจะบอกว่ามันจะมีประโยคที่เป็นสีน้ำเงินนะครับบอกว่าคลิกที่นี่เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านของคุณ ก็สามารถกดอันนี้เปิดต่อไปได้ หรืออีกวิธีนะครับ ให้จำตัวเลขนี้นะครับ นี่คัดลอกมาเลยก็ได้ครับ283512นะครับจำรหัส 6 ตัวได้เสร็จแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในหน้าของ Facebook App เมื่อกี้นี้กลับมาหน้า Facebook แล้วก็ใส่ 6 ตัวนี้เข้าไปครับดำเนินการต่อนะครับเพียงเท่านี้เขาก็จะให้ตั้งรหัสผ่านใหม่แล้วนะครับ เขาก็จะถามว่าเป็นรหัสผ่านใหม่นะครับสำหรับทุกที่ที่เราล็อกอินนะครับ จะให้เด้งออกเลยไหมหรือว่าจะคงอยู่นะครับในนี้ผมแนะนำให้คงอยู่นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อ เพียงเท่านี้แหละครับเราก็จะทราบ password ของเราแล้วนะครับ ก็สามารถนำนี้นะครับมา ใช้ในการล็อกอิน Facebook ตามที่ต่างๆได้ครับ